อืม เสียงเขาตัวจมเพียงใคร
จ่มหยัง
จมนี่แหละถ้ามันได้ยิน
จ่มหยัง
มันขัดเพื่อนเลยนะ
จ่มหยัง
โอ้ย จมมัน เรื่องเมื่อวานนี่แหละ มันบ่แม่นหน้าพี่น้องบ่มาจำได้ว่าซั่น มันพูดกระดักกระเดาะว่าซั่น
พ่อเฒ่าใช้พ่อเฒ่าเหียงนี่
อืม
<laughs>
มันเกินไปว่าซั่น มันเหยียบดอกว่าซั่น
อืม นั่นแหละ
เด้อสบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกัน คนเขียด
อืม
อืม อืม มา
เมื่อได้ตึงเหลงตึงเหลงเมื่อแล้วเข้าบ้านพู้นแหล้ว
วันนี้ก็ตั้งแต่เมื่ออาบให้ถ้าเมื่อบ่นะ พอเฒ่าโตว่าสิให้ซื้อจัดการอีกว่าซั่น
มามึงบ่ได้อาบน้ำบ่ ฮะ
ว่าในกอาบน้ำเหมือนคุย
ว่าบ่พังความเด้อข้อยสิดึงหูเพิ่นหลี
ไผก็ขันถูกก็เปลี่ยน
เมตา เดี๋ยวไปเบิ่งหมากสาลี อั่น งัวกินจั่งสิขึ้นเรือนแม่บักดำ ซ้อนครับ
โอ้ยก็พากันโฮดนั่นนี่น่ะ เพราะว่ามันกินแล้วมันบ่ฮู้มื้อเนาะ
อืม
พากันโฮดพากันโฮด มันบ่อันนี้ก็ใหญ่ก็ออกไปนี่
อืม
มันก็บ่ได้เลี้ยวกลับหลัง แล้วบักใหญ่ไปบ่ทันได้ฮอดสายสัก มันเนาะสายไฟ
ป่นเขียดพี่น้อง อื้อ อาหารเช้ากินแต่ดึกแต่ดื่นเฮ็ดกินแต่เช้าเรียรอนี่
หามาไปโรงเรียน บ่มีปึ้มว่าซะ ปึ้มก็จีกเบิดแล้ว
ไผให้จิกบัดนี้ บ่ ไผให้จิก
แซ่บแล้วก็จีก
ออกมาแล้วก็ได้ยินจ่มโลดพี่น้องเอ้ย ยายแปจ่มให้ฟัง
เออมันบ่เคย มันเป็นวานอยู่นี่เหรอ มันบ่เมื่อ มาพากันโหดทำมึง
ป้า โถยายแป เบิดคักเบิดแหน่แท้ยายแป ป้าโถ ปู๊ย ป๊าดโธ่ ยายแปเอ้ย มาลกให้งัวซะ โอ้ย ลกมาให้งัวซะ ลกถิ่มโลด ลกเลยใส่กระสอบไว้ให้งัวฮะโลด ก็จะลกเลยใส่กระสอบเนาะพี่น้อง มันบ่ทันหมู่แล้วแหละ มันบ่ทันหมู่แหละพี่น้องแห่งกันแห่งกะยากกะซ่าอยู่ พอดีสิมาเผาอยู่เดือนหกเดือนเจ็ดพี่น้องเอ้ย มักสาลีน้อยนี่ ถ้างามนะงามงามแต่เสียดายเบิ่งดูนี่ อืม เหลือข้างนี้พี่น้อง ข้างนี้ก็บ่ลกแล้วเนาะงามแท้ พอดีบ่ทันหมู่เจ้าสิมาอยู่นี่บ่ เจ้าสิมาอยู่นี่ฮอดเดือนหกเดือนเจ็ดผู้บ่ ถ้าเจ้าบ่อยากอยู่แล้วลกโลดนี่ ดึงมันถิ่มโลด ตัวใหญ่ก็กินคือกัน กำลังใส่ผักพี่น้องโอ้ยใส่ไปไว้แน่ มันบ่ทันหมู่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอกเลยให้ลกถิ่มเสีย ลกให้งัวซะไว้ตมันบ่จนจำเบิดเครื่องไห้เลย มื้อก่อนเพราะว่าอีซีเผาอีซีเอ็ดกินนั่นมื้อนี้เพราะว่าหด มันบ่เห็นต้องใช้เชือกมันบ่อยากดูด แนมก็บ่เบิดตาโอ้ยเนาะ ข้างนี้สิยังอยู่ นี่พี่น้องตัวหมอใหญ่ก็หมอก็เป็นหมากก็เด้ใส่กีบใส่ห่วงเลย ใบกระซอยกระแสใบแมงขนูนกินกลางคืนห่มอยู่ผึกๆป่าสาลีสยองขวัญนี่กลางคืนน่ะเป็นตาย้านแท้ๆพี่น้องเอ้ยเฮ้ย เสียงส่งเสียงส่งเสียงส่งเสียงว่าสิไปถ่ายแมงขนูนให้เบิ่งลามๆอยู่พี่น้องเอ้ย คิดไปโลดคิดเองร้อนเองย้านพี่น้องเมื่อคืนบ่แต่อยากหัวพระวันศีลเนาะเมื่อคืนนี่ คนเป็นคนขี้ย้านแต่เก่ายังแต่ข้างนี่แหละพี่น้องบัดนี้ มักสาลีก็ดิ ข้างนั้นก็เบิดไปแล้ว ถ้าแม่นเสือความเฮานี่บ่ได้ปลูกให้นี่ เสืออันใดติพี่น้องมันสิบ่ทันหมู่เจ๊แปสิได้นอนเผาอยู่นี่เฮิง ม่วนนี้ยังว่าใส่ผักใส่หน่วยแหละก็บ่ตีแล้วเนาะเราก็อยากได้นี่ตัวใหญ่มันก็ลงมากิน อยากได้ก็ได้สอแท้ๆบ่แม่นแต่สอแต่น้ำงัวสอน้ำคนเขาปานนี้ คนผู้สอก็หั้นเด้น่ะ บ่อยากเว้าหลายเว้าหลายแล้วมันซาวไส้ให้กากินพี่น้องเอ้ย เว้าไปมันก็บ่มีประโยชน์ มันบ่มีประโยชน์อีหลีเว้าไปก็ดาย ออกมายามใดได้ยินแต่ยายแปกับผัวจ่ม หากยังบ่เคยพ้อจักเทื่อดอกอันนี้ เพิ่นว่าอย่าถือคนบ้าอย่าซ่าคนเมา หากบ้าบ่ยาบ่เซามันก็ห่วย มันก็สิได้ถือแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่ หลกถิ้มโลดยายแปเอ้ยข้างทางนั้นนะ เสื้อเสื้อเฮานี่ มันบ่ใหญ่มันบ่ทันหมู่แหละเผื่อมันสิชัดอีก ถามว่าเสียดายบ่มันก็เสียดายหั้นแหล้วมันก็บ่ได้ขี้ร้ายเนาะ ตัดปัญหามันจั่งบ่ได้อยู่เหิง เอาแต่ม่วนนี่
ม่วนอยู่ว่ามันอะไรยังเงาะอยู่เนาะ ไปถารอชุ่มเนี่ยชุ่มน้องมันก็สิอยากสัตว์ ข้าวโพดอันนั้นมันก็อันนั้นอยู่
อย่าจ่มเด้อซั้นน่ะ
มันมันก็สิใหญ่ไวอยู่
กัดแขวยุ่มก้นไว้เด้ออย่าจ่มเด้อซั้นน่ะเด้อ
จุ่มจุ่มน้องชาย
อย่าจ่มเด้อ กัดแขวยุ่มก้นไว้ซั้นน่ะ คันจ่มแล้วเฮามันมัดเฮาน่ะเฮา
อ่า
เฮามันเป็น
ม่วนมันก็ยังน้อยอยู่แซ่บใกล้แล้วกับตัวนั้น
อืม
มาหาชุ่มนี่มันก็ม่วนเนี่ยมันก็สิ
ม่วนนั่น
เริ่มใช่
นั่นเด้น่ะว่าเฮาเอาข้างงัวกินน่ะนะมันบ่ทันหมู่ดอกอันนั้นน่ะคันข้างนั้นน่ะทัน พอดีเจ้าสิสองลาสองเก้อบัดนี้ ตัวนั้นได้เก็บแล้วตัวนี้ผสาดขึ้นใหม่บัดนี้จักเขาสิมารอเครื่องให้นี่เขาสิถิ้มก็เสียดายสิบายก็ขี้เดียด
ตัวนั้นมันสิซากขึ้นแซมกันกับตัวนี้แล้วเนาะ
เออข้างนี่น่ะสำคัญกับม่วนนี่แล้วอันนั้นน่ะ
ก็พากันหดอยู่ในนี้เนาะบักยายกันย่างออกไปนี้นี่
<laughs> เฮาก็นึกว่ามันเบิดดำอันน่ะได้เครื่องไร่เฮาคิดว่าสิบ่หลายปานนั้น <laughs> เครื่องคักเครื่องแหน่
มันพาต่อมาพี่บักโพดใหญ่พี่มันทำมันอัน
อืม
มันหักกินบักโพดอ่อนก่อน
เสียงขวบๆบ่
เสียงเขาพวกเขามา
แม่นหยังบ่
ว้าว่าซั่น
<laughs>
<coughs> แต่พากันรู้หมอเมื่อนะเมื่ออีซีอยู่นะพอดีบังเอิญพ่อเพิ่นเมื่อก็อีซีเมื่องัวมาน่ะบังเอิญเตงบัดย่อสอบทานให้ลูกแน่ก็ตัดพักกระตูนั่นนี้
อืม อืม
ง่วงมาเพราะว่าเบิดแหละก็บ่หลายปานนี้
อืม
น้อยว่าเนี่ยมันอะไรเหรอเพื่อเจียงกับขั้วจ้างเอาซื้อไปซื้อเนาะเฮ้ยซื้อกินเนี่ยยากอยู่คือปุ๊บ
ไผแต่งให้มึงจีกบ่หม่ำฮะไผแต่งให้มึงจีกเดี๋ยวนี้มึงจีกมึงได้ประโยชน์หยังเด้นะ
ร้านเนี่ยบัดซื้อมื้อนั้นซื้อนะแล้วมันเป็นชาวบ้านเนี่ยเอาให้มาซื้อปึ๊บก็พ่ออยู่
<coughs> มันมาจีกมาจีกเฮ็ดว่าวนะ
เม็ดบ้า
มึงเฮ็ดอีกเด้อจีกพะจีกเล่นนะอย่าไปหาจีกมันบ่มีประโยชน์หยังดอกจีกนะเอาไว้เขียนนั่น
อืมไม่ใหญ่พ่อใหญ่พามนะหักมันแล้วแบบ
ยังว่าสิฮักมื้อนี่แหละหรือจั่งใดมื้อนี้บ่หรือจั่งใดอันม่วนอยู่ในน้ำนี่นะอยากหัวเด้เฒ่า <laughs> สองต้นนี่นะสิแตกน้ำอีกสิแตกน้ำเต็มบักบ่ใหญ่บ่สูงเอาไปมาบ่ซ้ำฮอดหมู่
ม้วนเทิงนะมออยากเปียกคนไหนม้วนหดเอาน้ำบะจอยม้วนในเปียกแล้วม้วนอันอันน่ะอันน้องพระเฒ่าก็ว่าปวดกระต้นกระโตคุดหินแห่มาจ้ะหินแห่เป็นใจอยากเข้าแม็กเลยค่ะ
อยากตายบ่ใส่กับร้านเคยหลังจังหลังจัง
มันละปวดเบิดบ่านี่
อืมหอยใจก็จนไปซื้ออันยาอันดีกระดูกทับเส้นมากินให้ลามๆอยู่ในหลังตู้เย็น
อัน
บ่บ่เห็นกินแต่เหิงแหละบัดมื้อน่ะไขประตูก็ปะปัญญาไปใจกองอยู่นี่เม็ดยาอันเม็ดสีส้มนะ
อัน
กินเทื่อละสองเทื่อละสาม
มานี่ มาเมื่อคืนนี่มานอนแล้วปวดเบิดกระโตจ้ะบัดแท้มาอันโมโหโมโหจากกัน
<laughs> โอ้ก็จะได้เฮาก็ยังว่าคันอันอันนั้นคันมันจวนแหละม่วนน้อยน่ะให้ลกถิ่มโลดเฮายังว่าเอาแต่ม่วนใหญ่นี้อยากได้ก็เฮ็ดแนวใดมันสอหัวใจสอประสาทหลาย
ซุมเฮาเว้ายังว่าบ่ซ่ากันเนาะเฮาก็ทันเลือกน้อย
เออ
มันมันแบบ
อือก็แม่นความลาวนะ
ฮะ แม่มันนี่เป็นหยังลาวอะ
จะถิ่มก็เสียดายโอ้ยสบายก็ขี้เดียดได้ลงมือเฮ็ดมือทำเลยคันฮู้สิเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกบ่ลงเรือนมาเฮ็ดซ้ำยายแปเอ้ย
ตะกี้นะก็คือว่าเออ
มึงสิเอาเงินเท่าใดหม่ำมึงไปซื้อปึ้มนะมึงไปจีกถิ่มอีกเทื่อหน้านะกูสิตีขอมือมึงได้บาทนี่กูสิเป็นนางร้ายนางยักษ์เลยได้บัดนี้
ปึ้มน่ะมันหกพันเด้อ
หกพันบ่
เรื่องนี้อ๋อแล้วเงินกินมันน่ะได้อยู่เงินสี่พัน
<laughs> คือจะ
เราก็จะบ่อยากถือนะน้อยมีในถุงมีหาอันหนึ่งมันก็ไปหาอันหนึ่งมีสิบมันก็ไปสิบแล้วว่าถือขออนุญาตนำ
ก็เหลือไว้แต่พอได้ใช้สิเฮิงอยู่ดอกม่วนนี่บัดนี้โอ้ยใหญ่ไวๆในท่อนสาลีเอ้ยอ้าวพี่น้องเอ้ยลาคลิปซำนี้แหละมาเอาเจ้าหม่ำเอ้ยเงินเนี่ยต้องมาคอยปวดหัวกุมหากุหลาบแล้วเด้
บ่บ่ใคร
อันนี้มาเห็นอะไรเอา
อืมก็แจ๋ว
เห็นอะไรเอา
ขอบใจเด้อ
หนกงามๆขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เออเอายังมีเรืออีกได้พันกีบฮะมึงกินยังได้เนาะพันกีบ
กินอาหารก็มีสี่พันในถุงนึง
ว้ายหาได้มึงมื้อได้ไปโรงเรียนกูมื้ออะไรได้ไปโรงเรียนสี่หาพันกูตะกี้หนนะจนขี้หลักกินหาขี้หลักกินของหมู่บ่ได้เงินไปจักกีบจักบาท
บักมาถุงนี่
หมู่ซื้อแล้วก็หาหลักจกกินของหมู่หมู่ไว้ในกล่องโต๊ะมึงละดีแหละได้มื้อสี่หาพันไปโรงเรียนห้าร้อยกีบยังซิ่งยากตะกี้
บ่เชื่อละไปน้ำน้องเด้อไปน้ำเขาบักอึ่งเด้อ
นี่นี่มาขี่รถขึ้นน้ำสาวนี่